สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านและที่ดินแปลงสวยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้ทะเลค่ะ อยู่ใกล้คาบาน่าชุมพรนะคะ บ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ อยู่หลังอนามัยสะพีค่ะ อยู่ที่ชุมพรนะคะทุกท่าน มีเนื้อที่หนึ่งไร่ ติดถนนคอนกรีตนะคะ สามารถเข้าถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ หน้าบ้านเลยนะคะ มีไฟฟ้าค่ะทุกท่านเหมาะสำหรับการพักอาศัยนะคะ บรรยากาศดีค่ะเงียบสงบอยู่ใกล้ทะเลอยู่ใกล้ตลาดนะคะ อยู่ใกล้ตลาดสะพีค่ะทุกท่าน ราคานะคะสองล้านสองแสนบาทค่ะทุกท่าน ราคานี้เจ้าของขายเองนะคะ ท่านใดที่สนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อนัดชมกันได้ โทรไปยังเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดชมคุยกับเจ้าของบ้านโดยตรงนะคะ เพราะ JK โน เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะทุกท่านไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ แต่ทางเราก็ใส่รายละเอียดต่างๆ พร้อมกับช่องทางการติดต่อเจ้าของไว้ให้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ